มากคิมปวดการ์ดงานแต่งงานสวยมากเหมือนกับภาพในหัวที่คิดไวเ้เป๊ะเป็นคู่รักที่หวานหนักมากสำหรับมากปรินสุภารัตกับคิมคิมเบอร์รี่ที่แพลนงานแต่งงานใกล้จาก100%เเซแล้วอีกสี่เดือนก็จะถึงเลิกงามยามดีที่ทั้งคู่จะจูงมือกันเข้าสู่ประตูวิวาแล้ว ด้านหนุ่มหมากถึงกับเอ่ยปากว่าเรื่องงานบ้านว่าที่คุณภรรยายอย่างสาวคิมไม่ต้องทำเลยเพราะหนุ่มหมากชอบทำมากทั้งล้างจานซักผ้ากวาดบ้านเรียกว่าถูกอกถูกใจสาวคิมสุดๆล่าสุดทั้งคู่ก็เผยคลิปน่ารักรๆให้เห็นการ์ดงานแต่งงานพร้อมกับแปะแคปชั่นว่า Revealing o u r Wedding Invitation Card for l e k e o m o t a n ง to เ h e l e g e จ d at มีไอเดียอินวิเทชันเหมือนเอาภาพในหัวเราออกมาเลยถูกใจที่สุดเลยครับคะ่ะอีกสี่เดือนตื่นเต้นมากๆเลยวันที่14กันยายน2023